สวัสดีค่ะ ก็มาฟังตอนที่ 2 ของนิยายเรื่องรักชุลมุนกันต่อเลยนะคะ อะไรนะคะ พี่เอ พี่ว่าอะไรนะ ระวีวรรณหรือบี พี่สาวคนรองของน้องๆ จ้องหน้าพี่สาวคนโตอย่างงงงัน พี่ได้ตัวของพี่พัดมาแล้วเหรอคะ ใช่แล้วพี่บี คนตอบคือรัชนีหรือซี มาสิไปกับพวกเราไปดูหน้าในตัวแสบของพี่หน่อย พี่เออุตส่าห์ลงทุนไปเอาตัวมาด้วยตัวเองเชียวนะ ตายแล้ว ระวีวรรณอุทานยกมือขึ้นปิดปากแล้วมองพี่สาวคนโตที่ยืนเงียบเฉยด้วยสายตาที่ไม่สบายใจนัก พี่เอ พี่ไปเอาเข้ามาจากไหนคะ ก็ที่สนามเทนนิสนั่นสิพี่บี ซันรายงานบ้าง สนามเทนนิสเหรอ บีถามแล้วขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ พัดเขาเล่นเทนนิสเป็นเสียเมื่อไหร่ หืม ซีทำเสียงไม่แน่ใจ ไหนพี่บีว่าไงนะ ก็พัดเขาเล่นเทนนิสไม่เป็นนี่สิ เขาชอบเล่นไพ่เป็นงานอดิเรก คำตอบของพี่สาวทำให้ซีและซันขยับตัวเกือบพร้อมกัน หมายความว่ายังไงกันแน่ ซันถามพี่สาวอย่างสงสัย ก็ไหนพี่บอกว่าผู้ชายที่มันทำให้พี่ต้องเป็นแบบนี้ ชื่อพี่วัดไง แล้วก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน ช่างเถอะ ไม่ต้องถามให้มากความ ไปดูกันเลยดีกว่า รินรดาตัดบทก่อนจะก้าวเท้าตรงไปยังประตูบ้าน แล้วตรงไปยังโรงรถที่มีห้องว่างอยู่ห้อง และหญิงสาวเองก็ใช้มันเป็นที่ขังผู้ชายคนนั้นเอาไว้ น้องๆของเธอทั้งสามเดินตามพี่สาวไปติดๆด้วยสีหน้าและแววตาต่างกัน รวมทั้งความคิด พิพัฒน์วงศ์ประเสริฐพลิกตัวพร้อมกับความเจ็บปวดที่แล่นแปรไปตลอดศีรษะ หัวเขาคงแตกแน่ ชายหนุ่มนึกอยู่ในใจเมื่อพยายามยกมือขึ้นลูบแผลที่ทำให้เจ็บนั้น สายตาของเขากวาดไปรอบๆห้องแคบๆ ขณะที่สมองพยายามทบทวนความทรงจำอย่างรวดเร็ว และเขาก็นึกออก ความจำเขาไม่ได้เสื่อมตามไปด้วย เขานึกถึงผู้หญิงที่ทำให้เขาชะงักงันทันทีที่ได้สบตากับหล่อนในระยะใกล้ และก็ลืมความรู้สึกแปลกที่แวบเข้ามาในใจนั้นทันที เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่ยียวนของหล่อน หญิงสาวจงใจยั่วโมโหเขา และเพื่อนของหล่อนก็ฟาดกระบาลเขาเข้าให้โดยไม่รู้ตัว เขาจำได้เพียงเท่านี้ ชายหนุ่มถอนใจลึกถี่ๆและพยายามทรงตัวขึ้นอย่างโผเพ นี่มันเรื่องอะไรกัน หรือว่าเขาถูกลักพาตัวเรียกค่าไถ่จากผู้หญิงพวกนั้น พี่วัดไม่อยากจะเชื่อ แต่เห็นทีจะต้องเชื่อซะละมั้ง เขาบอกตัวเองแล้วกระถดตัวลุกขึ้นนั่งพิงฝาและถอนใจยาวอีกหลายครั้ง ขณะที่เขามัวนั่งปลงอยู่กับตัวเองนั้น ประตูห้องก็ได้ถูกเปิดออก ร่างของรินรดาหรือเอก้าวนำเข้ามาก่อน และพิวัตรก็ไม่คิดว่าจะลืมหล่อนได้ง่ายๆ สายตาของเขากวาดไปยังร่างของหญิงสาวอีกสองคน และหนึ่งหนุ่มที่เดินตามกันมาเป็นพรวนอย่างสงสัย ทุกคนมีใบหน้าละม้ายคล้ายๆกัน หน้าตาดูดีไปคนละแบบ โดยเฉพาะคนที่เดินนำหน้ามานั้น พิวัตรคิดว่าเขามีบัญชีที่จะต้องสะสางกันยืดยาวทีเดียวถ้าหลุดไปได้ เอทรุดตัวลงนั่งบนปลายเท้า มองสบตากับเขาแวบหนึ่งก่อนจะหันไปมองสาวอีกคน นี่ไงล่ะ นายคนที่ทำให้เธอท้อง นายวิวัฒน์ใช่ไหมบี ระวีวรรณมองคนที่พี่สาวลากออกมา แล้วต้องยกมือขึ้นปิดปากอย่างตกใจ หล่อนกระพริบตาปริบๆแล้วส่ายหน้าในเวลาต่อมา อย่าทำแบบนี้สิพี่บี บอกมาสิว่าใช่หรือไม่ใช่ ซีถามพี่สาวอย่างหงุดหงิดเมื่อเห็นกริยาเช่นนั้นเข้า ไม่ใช่ ผิดตัวแล้วค่ะพี่เอ ไม่เพียงแต่บีที่ตกใจหรอกนะ แต่ทั้งพี่สาวและน้องๆของเธอก็ทำท่าเหมือนลมจะใส่ไปตามๆกันในเวลานี้ อะไรนะคะพี่บี พูดอีกครั้งชัดๆสิคะ ซีถามพี่สาวอย่างไม่แน่ใจ พี่บอกว่าไม่ใช่ บีย้ำคำตอบ คนนี้คือคุณพิวัตรไม่ใช่พี่พัฒของพี่ พี่วัฒน์ไม่ใช่พี่พัฒ ซันทวนชื่อทั้งสองอย่างงุนงง อ้าว ก็ไหนว่าชื่อพี่วัฒน์ทำงานบริษัทเดียวกัน ซีเอ่ยขึ้นบ้าง พี่บอกว่าพี่พัฒ พี่พัฒ ไม่ใช่พี่วัฒน์ เวรกรรม ซันพึมพำ แต่รินรดากลับจ้องน้องสาวของเขาเขม็ง แล้วนายคนนี้เป็นใคร ถ้าไม่ใช่ตัวการที่ทำให้เธอท้อง และเขาก็อยู่บริษัทเดียวกัน พี่สาวถามขึ้นสีหน้าเครียด คุณพิวัฒน์เป็นกรรมการผู้จัดการ ส่วนพี่พัฒน์เขาเป็นพนักงานบัญชีของบริษัท คำตอบของระวีวรรณทำให้ทุกคนถอนใจออกมายืดยาว งั้นก็ผิดตัวน่ะสิ ซันพูดขึ้นก่อนจะหันไปมองพี่สาวคนโตเป็นเชิงปรึกษา แล้วเราจะแก้ไขอะไรได้ทันละเนี่ย ก็พี่บีนั่นแหละ ไปไหนแล้วไม่บอก เราก็ตามไม่ถูกนะสิ มาถึงตั้งแต่ค่ำเมื่อวาน ถ้าพี่บีอยู่ก็รู้เรื่องแต่เมื่อวานแล้ว ซีต่อว่าพลางทรุดแปะลงไปนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง พี่วัดมองทุกคนก่อนจะหันไปสบตากับคนที่เขาคิดว่าคือพี่ใหญ่สุด ชายหนุ่มถอนใจและมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยสายตาเป็นกังวลและไม่พอใจไปพร้อมๆกัน พวกคุณคิดว่าผมเป็นผู้ชายเฮงซวยนั่นหรือไง เขาถามและมองผ่านทุกคนไปด้วยสายตาไม่เป็นมิตร คุณทำให้ผมเจ็บตัวนะ และยังจะหัวแตกด้วย ถ้าคุณไม่เอาเรื่องเราเราจะพาคุณไปส่ง รินดาพูดขึ้นเหมือนเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา อ้อ ง่ายจริงนะ เขาว่าและมองหล่อนอย่างไม่พอใจ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณจริงๆนะคะ เราเพียงแต่ จะเอาตัวนายคนนั้นมารับผิดชอบพี่บีของพวกเราเท่านั้น เธอกำลังท้องนะคะ ซีบอกเหตุผลด้วยสีหน้ารู้สึกผิด ความใจง่ายของพวกคุณคนหนึ่งกับหัวผมแตกเทียบอะไรกันได้ พี่วัดพูดไม่ทันจบ มือเรียวของพี่สาวคนโตก็ฟาดใส่หน้าเขาเต็มแรง ชายหนุ่มคว้ามือหล่อนไว้แล้วก็กระชากเข้ามาใกล้อย่างโมโหเดือด กดริมฝีปากลงไปบนเรียวปากที่เผยอค้างอย่างคาดไม่ถึงนั้นอย่างรุนแรงพอๆกับแรงตบของเธอ เขาตั้งใจทำโทษหล่อนที่บังอาจตบหน้าเขาท่ามกลางความตกตะลึงของน้องๆหล่อนทุกคนที่ทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์จะกลายมาเป็นเช่นนั้นไปได้ และก่อนที่ใครจะขยับเข้ามาช่วยพี่วัดก็ผลักหล่อนออกไปเต็มแรง ผมไม่ได้พิศวาสคุณหรอกนะ แต่ที่ทำนี่ต้องการสั่งสอนว่าผมไม่ใช่ผู้ชายที่คุณจะมาเล่นด้วยง่ายๆอย่างไอ้หน้าโง่คนไหนทั้งนั้น เขาบอกด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยวแล้วส่งตัวลุกขึ้นยืนแล้วเดินโผเพไปยังประตู คุณจะไปไหนครับ ซันถามแล้วพรวดพราดลุกตามไปอย่างรวดเร็ว กลับบ้านสิ เขาตะโกนบอก ฉันจะไปส่งให้ ซีซึ่งก้าวตามมารับอาสา ไม่ต้องไปนะ รินรดาตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงเอาเรื่องและไม่ยอมแพ้ ในเมื่อเขายโสนักก็ปล่อยให้ไปเอง เขาจะได้ไปแจ้งตำรวจแล้วลากคอเรานะสิพี่เอ แล้วถ้าเกิดเขาทำอย่างนั้นจริงๆทุกคนก็จะถูกจับหมด แล้วบีจะอยู่กับใครล่ะ บีเตือนพี่สาวให้ได้ยินกันเพียงสองคน เพราะเธอทีเดียวแหละ จะพูดอะไรให้มันละเอียดชัดเจนหน่อยก็ไม่ได้ ก็บีไม่คิดว่าพี่เอจะทำแบบนั้นนี่คะ ยังไงพี่ก็ต้องทำให้คนที่ทำเธอมารับผิดชอบให้ได้ พี่ไม่ปล่อยให้มันลอยนวลไปหรอก พี่สาวพึมพำออกมาด้วยความโกรธที่ไม่ยอมหายไปง่ายๆ ซีไปถอยรถออกมาอย่างรวดเร็ว และซันก็คว้ากล่องปฐมพยาบาลประจำบ้าน แล้วรีบออกมาทันร่างสูงที่เดินโซซัดโซเซไปตามถนนจากไร่นั้น ขึ้นมาเถอะคุณเราจะไปส่ง ซีตะโกนออกไปเมื่อขับรถไปทันเขา ขึ้นรถเถอะครับ เดี๋ยวจะทำแผลให้ ซันวิ่งมาเกาะแขนเขาแล้วดึงขึ้นรถ โดยไม่ยอมให้อีกฝ่ายปฏิเสธ ความจริงพี่เอเป็นคนมีเหตุผลค่ะ เพิ่งคราวนี้แหละที่เธอโกรธมาก ซีพยายามอธิบายขณะขับรถ ใช่ครับ ซันสมทบเมื่อดึงขวดยาและสำลีออกมาจากกล่องปฐมพยาบาล ชายหนุ่มไม่ตอบ เขานิ่งพิงเบาะเงียบอย่างอ่อนเพลีย นึกถึงบาดแผลที่ได้รับว่ามันคงไม่เบาเลยทีเดียว จึงทำให้เขาหลับได้เป็นวันๆเช่นนี้ เราจะพาคุณไปเอ็กซเรย์สมองนะคะ และจะพาคุณกลับบ้าน ต้องขอโทษอย่างมากสำหรับเรื่องนี้ ซีบอกเขาเมื่อขับรถเข้ามาในเมือง งั้นเหรอ เขาถามฉุนๆ และซีก็ยิ้มแย่ๆ ถ้าบอกตรงๆ ญาติๆคุณคงส่งเราไปหาตำรวจแน่ๆ คงต้องให้เหตุผลอื่นละค่ะ แล้วคุณคิดว่าผมจะช่วยพวกคุณหรือ เขาถามและมองหน้าสองพี่น้องคนละที เรื่องที่คุณทำกับผมไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ มีคนต้องเสียชื่อเสียงมากมายทีเดียว ซันถอนใจยาวพร้อมๆกับพี่สาวก่อนจะตอบว่า งั้นก็คงแล้วแต่คุณเถอะครับ สำหรับผมและพี่ซีน่ะรู้แล้วว่าจะขอโทษคุณแค่ไหนก็คงไม่ลบล้างความผิดได้ เราจึงพยายามช่วยคุณอยู่นี่อย่างเต็มความสามารถ คำตอบของซันทำให้ชายหนุ่มระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ พิวัตรยกมือขึ้นกุมขมับ ไม่อยากคิดเพราะยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธพี่น้องพวกนี้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะแม่คนนั้น พิวัตรคิดถึงผู้หญิงที่บังอาจตบหน้าเขาทันทีที่เขาพูดผิดหู และเขาก็สั่งสอนหล่อนด้วยวิธีของเขาไปแล้ว ถึงแม้ชายหนุ่มจะบอกตัวเองอีกครั้งว่าเขาไม่ได้พิศวาสหล่อนเลย แต่ทำไมกลิ่นหอมอ่อนๆและริมฝีปากนุ่มยังคงติดมาจนลืมไม่ได้ก็ไม่รู้ ผลของการเอ็กซเรย์สมองไม่เป็นอะไร และพิวัตรก็จัดการซื้อตั๋วเครื่องบินกลับกรุงเทพ โดยไม่คิดจะให้ใครขับรถไปส่งตามที่เธอเสนอ รถแท็กซี่แล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านหลังใหญ่ ชายหนุ่มก้าวลงจากรถเดินเข้าบ้านท่ามกลางสายตาตกตะลึงของทุกคน แกหายไปไหนมา ลุงของเขาถามเสียงขุ่นทันทีที่เห็นหลานชาย ผมถูกลักพาตัว เขาตอบง่ายๆและทรุดตัวลงบนโซฟานุ่มอย่างอ่อนแรง แม้หมอจะบอกว่าสมองไม่เป็นอะไรแต่พิวัตรก็ยังไม่หายงงและอ่อนเพลีย ชายหนุ่มคิดว่าเขาคงต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปเช็คอีกครั้งแน่ ลักพาตัว ใครลักพาตัวแก ผู้เป็นป้าถามติดๆกันอย่างไม่พอใจเช่นเดิม พิวัตรอ้าปากจะตอบ แต่แล้วก็ไม่รู้อะไรทำให้เขาต้องหุบปากและส่ายหน้า แผนของแกละสิ ใช่ไหม ทำให้ผู้ใหญ่ขายหน้าไปตามๆกัน ทำให้พ่อแม่ผู้หญิงเขาแทบจะถอนหงอกฉันกับลุงแก เพียงแค่ไม่อยากมั่นแค่นั้น ความเข้าใจผิดของผู้ใหญ่ทำให้ชายหนุ่มพูดไม่ออกไปอีก แล้วก็เข้าใจกลับมาด้วยนะ กลับมาตอนที่แม่ฤดีเขาไม่เอากับแกแล้วด้วย โธ่ ผมไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ มันเป็นเหตุสุดวิสัย คุณป้าก็มาดูหัวผมสิ ปูดเป็นลูกมะกรูดอยู่เนี่ย แตกด้วยนะครับ ชายหนุ่มทำเสียงโอดครวญ แกรู้ไหมว่าแม่ฤดีเขาบินไปกับใคร ดูเหมือนป้าของเขาจะไม่สนใจว่าเขาจะเป็นอะไรไปมากกว่าผู้หญิงที่ท่านต้องการให้เขามั่นด้วยว่าเธอจะไปไหน พิวัตรอึ้ง มองคนนั้นทีคนนี้ทีแล้วถอนใจยาวก่อนจะถามออกไปว่า แล้วเขาไปกับใครล่ะครับ ก็แฟนเก่าเขาสิยะ พิวัตรฟังแล้วให้รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่เสียใจหรือเสียดายเท่าที่ควร ตรงกันข้ามกับรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด แกคงพอใจสินะที่ทำให้ทุกคนเขากลุ้มกันแทบคลั่งได้ ป้าของเขาดูจะไม่ยอมเชื่อเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังซะเลย ท่านถอนใจยาวแล้วค้อนขวับหลายรอบ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณลุงกับคุณป้าต้องกลุ้มใจขนาดนั้นจริงๆนะครับ เขาย้ำบอกผู้ใหญ่ก่อนจะลุกขึ้นเดินตรงไปยังบันได ก่อนจะหันมาถามว่า คุณลุงได้ข่าวรถของผมบ้างไหม อยู่ในอู่ลุงสั่งซ่อมให้แล้ว ใครมาชนตูดยุบขนาดนั้น คำถามและสายตาที่มองมาของลุงทำให้พิวัตรคิดว่าเขาคงมีคนที่เชื่ออยู่บ้างสักคน ขอบคุณครับลุงที่จัดการให้ เขาตัดบทด้วยการขอบคุณออกไปแล้วเดินขึ้นห้องพักอย่างอ่อนระโหย หลังจากที่พิวัตรพาตัวเองเข้าตรวจเช็คโดยละเอียดในโรงพยาบาล อาทิตย์ต่อมาเขาก็รู้สึกสบายขึ้นและไปทำงานตามปกติ ข่าวการหายตัวของเขาทำให้ทุกคนสนใจพอควร ดีที่ทั้งลุงและป้าช่วยกันปิดข่าวไว้เต็มที่จึงไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับไหนเอาไปพาดหัวข่าวได้ ชายหนุ่มวางชิ้นงานชิ้นสุดท้ายที่เคลียร์เรียบร้อย แล้ววางปากกาลุกขึ้นบิดตัวเองไปมาแก้เมื่อย ร่างสูงของเขาขยับตัวไปที่ม่านหนาและรูดออกจากกัน เพื่อทอดสายตาลงไปมองเหตุการณ์ในชั้นล่าง ซึ่งเป็นแผนกบัญชีและธุรการ ความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาในสมองเมื่อชายหนุ่มกวาดสายตาไปหยุดอยู่ที่ร่างร่างหนึ่งในแผนกบัญชี พิพัฒน์ลูกน้องของเขาที่ก่อเรื่องให้อยู่ในแผนกนั้น และเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องเดือดร้อนมาจนถึงบัดนี้ ชายหนุ่มยกมือลูบแผลที่ศีรษะ ซึ่งค่อยยังชั่วแล้ว และมองตรงไปยังโต๊ะตัวนั้นอย่างตาไม่กระพริบ พิพัฒน์เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีรูปร่างสูงขาว สะอาด และเวลานี้เขากำลังก้มหน้าก้มตาคุยอยู่กับพนักงานธุรการคนสวยอย่างเพลิดเพลิน ผู้หญิงคนนั้นก็คงจะเป็นอีกรายที่ตกเป็นเหยื่อของความไม่รับผิดชอบของผู้ชายคนนั้น พิวัฒน์คิดและนึกถึงสี่พี่น้องตัวแสบที่บ้านไร่ เขายังจำดวงตาของหนึ่งในสี่นั้นได้ จำได้จนถึงสีหน้าและความโกรธขึงชนิดหัวฟัดหัวเหวี่ยงที่หล่อนได้แสดงออกมาให้เห็น ถ้าหากหล่อนมาเห็นตอนนี้เข้า นายคนนั้นมีหวังถูกจิกอกเป็นแน่ จบตอนที่ 2